อะไรครับ มันมั่วอะไรกันดีอย่างเงี้ย
เอ่อบุคคลที่ไม่เกี่ยวอยู่ตรงกลางนะครับ
อ้วนเดินไปง่ายเลยเดินไปง่ายเลยจะมาฝั่งเดียวกันละ
อัดไปอัดไป แพ็คคู่นะครับแพ็คคู่ ของอ้วนนะครับ
กดยาวๆ
อ้วนกับอ้วนครับเจอกันดวลกันอย่างเดียว
กดยา
อ้วนหนึ่งเรียกอ้วนสองเปลี่ยน
วๆ มีเดิมพันน้ำหนักไหม
มีการพันน้ำหนักนะครับ
น้ำหนักปลาน้ำหนัก
น้ำหนักตัวครับ ไม่ใช่น้ำหนักปลา
เฮ้ยน้ำหนักคนผมกินอยู่
ร้อยสี่สิบกับร้อยครับเอาเถียงเข้าไปครับเถียงถ้าทางคีย์การ์ดจะขึ้นก่อน
ผมดูแล้วหลังบ้านขึ้นก่อนครับ ชัวร์ป้าบ
ข้างหลังก็ปั๊มใหญ่เลย เป็นไงครับ ข้างหลัง
จะขึ้นแล้วครับคุณนาง
หันหน้าด้วยใครอ่ะอ๋อไอ้นี่นาคนคุ้นเลย
เป็นที่ไรนี่หน้า
ดูการดูการครับโฆษณาคันหน่อย
อ๋ออะไรอะคันซิเลเตอร์
เออดูดูว่าดูคันลงครับ
วัตฟอร์ดเตอร์
ดูคันลงครับ สวยมาก ปั๊มอย่างเดียว มาแล้วครับขาวแล้ว
โอ้โหไซส์เดิม โอ้โห มีเหยื่ออยู่พี่
โอ้เพลงค้ำเลยอะ
โอเค
โอ้ยคาปาก
ค้ำอะ
พูดง่ายๆแล้วว่าขวางปาก
อันนี้อัดก่อนได้ทีหลังได้ยังไงเนี่ย ต้องใหญ่กว่านะ นี่คันอะไรครับโอเคครับ
ใจเย็นๆนะ อย่ามาหัวเรือนะครับ อย่ามาหัวเรือนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละครับ
ขอดูหน้าเลยครับ
ถูกต้อง
โอเค รู้เรื่อง
มือก็กำเบ็ดอื้อหือ
อ่ะเวนโทรศัพท์
เสียวจริง ๆ
ตัดอีก เต็มโอ้
ระวังระวังมุด
อ่ะแพ็คคู่หน่อยเดี๋ยวถ่ายคู่กันหน่อย
อาทิตย์ที่เหลือมาหัวเรือเลยครับ ที่เหลือมาหัวเรือนะครับ
อ่ะที่เหลือมาหัวเดี๋ยวหลังเรือจม
ผมก็ไม่กล้าเดินครับ
ในที่สุดพี่น้องก็ได้มาเจอกันนะที
จับมือกันด้วยนะทางเรา
ตัวเท่ากันด้วยนี่
จับมือกันด้วยนะ
คนหรือปลาพี่
อย่าโทษที่แม่งเก่งชิบหายไหนนะนบ
อ่ะ
มองไม่ถนัดนะ
ระวังเหยียบนะ ตะขอ
โต๊ะนี่มันเกะกะจริงๆนะโอเค.